สามสิบมีนาสองพันยี่สิบเอ็ด ดำดำมันจังเลยวันนี้ ทำไมหน้าดำจังเลยลูกหืม อ้า อีกเรื่องไม่ชินนี่ไหน อย่าบอกนะ เฉลยบอกไว้ปีไปเผาวังด้วยอ้างเออ กี่เผาวังด้วยนะแม่นะ อีเผาวังด้วยนะแม่ฮัลโหล อีหาดมานะแต่นะ แม่ไม่อยากมานะแต่ แม่ไม่อยากมานะ แม่ไม่อยากมานะใจจ๋า เยอะใจอย่ามา เฉยอย่ามานะ หรือว่ากูแต่นี่ อะบุรุษชาโร ขอชิงนึง อันเดเลสวลูรา อากูนมายาลอเดรา อย่ามาแต่ เสียไปมา มุสวาระวัง อืม อะไร ทางนี้ดิทางนี้ดิ มันดำทางนั้นน่ะ โอเค ดูดิ โอ้โห หน้าใสไหวกิ้งกิ้งกลิ้งกิ้งกิ้งมอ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 ง กิ้งกิ้งลองวองวองวอง กิ้งกิ้งวองวองเออ ดำหมดเลย มาป้าป้าเร็ว มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว มือดำดำ อย่าบอก เอาใส่ อยู่ไหนวะใครจะไปรู้วะ ไม่เห็นเว้ย ไหนวะ หมอแว่นบวิเตาอาศัยได้นะแม่มึงบ้าหรือเปล่าถามตัวเอง เออ เหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน งานก็ยังไม่เสร็จง่ายๆนะครับ ฮึบ สงสัยแล้วสิว่าทำไมผมถึงทำแบบนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าต้องทำ เนี่ยมันจะได้เผาง่ายๆ เอาไว้ให้มันแน่นๆ แน่นๆนะครับ มันจะได้ ไฟมันจะได้กินหมด นี่ก็พับไป เฮ้ย ฮัลโหล เฮ้ยซอน <laughs> เห็นพ่อไหมเนี่ย เห็นพ่อไหม ไม่เห็น <laughs> ดวงอีแค่เตีย ดวงอีแค่กระปุกตี <laughs>